เริ่มด้วยความตื่นเต้นที่ไม่อาจปฏิเสธได้ อุทัยธานี เอฟซี คว้าชัยชนะแบบเฉียดฉิว 3-1 เหนือเมืองทอง ยูไนเต็ดในลีกสูงสุดของไทย แต่มาดูกันว่าความสำเร็จนี้มาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจและคำถามมากมายที่อาจจุดประกายความคิดเห็นแตกต่างกันในหมู่แฟนบอลกันเถอะลองติดตามไปด้วยกันว่ากุนซือชาวเซอร์เบียของทีมจะพูดถึงเกมนี้อย่างไรและมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของทีม เมื่อคืนที่ผ่านมาในสนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีมีการแข่งขันนัดที่ 11 ของฤดูกาลฟุตบอล BYDC Lions League 1 2025-26 ระหว่างอุทัยธานี เอฟซี ในฐานะทีมเจ้าบ้านและเมืองทอง ยูไนเต็ดในฐานะทีมเยือนและผลปรากฏว่าทัพช้างป่าห้วยข้างสามารถเอาชนะได้อย่างเฉียดฉิวด้วยสกอร์ 3-1 การชนะครั้งนี้ถือเป็นชัยชนะ 2 นัดติดต่อกันในลีกสำหรับทีมซึ่งเป็นข่าวดีในช่วงที่ทีมกำลังต่อสู้เพื่อรักษาตำแหน่งในตารางคะแนนหากคุณเป็นผู้เริ่มต้นในโลกฟุตบอลไทยลีก 1 หรือที่เรียกว่าไทยลีก 1 คือระดับสูงสุดของฟุตบอลลีกอาชีพในประเทศไทยซึ่งมีทีมต่างๆแข่งขันกันเพื่อชิงแชมป์และหลีกเลี่ยงการตกชั้นเช่นเดียวกับลีกอื่นๆทั่วโลกการมีคะแนนและตำแหน่งในตารางจะบอกถึงความแข็งแกร่งของทีมโดยอุทัยธานีหลังจากแข่งไปแล้ว 11 นัดมีสถิติชนะ 2 นัดเสมอ 4 นัดแพ้ 5 นัดสะสมได้ 10 คะแนนและอยู่ในอันดับที่ 11 ของตารางล่าสุดห่างจากโซนตกชั้นเพียง 2 คะแนนเท่านั้นซึ่งหมายความว่าทีมมีโอกาสพลิกสถานการณ์ได้หากปรับปรุงผลงานต่อไป หลังจากเสียงนกหวีดจบเกมกุนซือระดับนานาชาติอย่างมิลอส ย็อคซิชได้ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างกระตือรือร้นเขาเริ่มด้วยการสรุปว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกสนานและน่าตื่นเต้นมากทั้งสองทีมได้แลกเปลี่ยนโอกาสกันอย่างเต็มที่แต่ผมต้องแสดงความยินดีกับชัยชนะ 3 คะแนนของอุทัยธานีที่เราได้มาอย่างยากลำบากจริงๆแล้วเกมนี้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบสำหรับเราแม้จะมีช่วงเสียสมาธิเล็กน้อยเมื่อนำหน้า 2-0 ซึ่งอาจทำให้เราเสียประตูตีเสมอได้แต่ทีมก็สามารถกลับมาควบคุมเกมได้อีกครั้งสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับเทคนิคฟุตบอลเสียสมาธิ หมายถึงช่วงที่นักเตะหรือทีมขาดความสนใจชั่วขณะทำให้พลาดโอกาสหรือเสียจุด ซึ่งในฟุตบอลมักเกิดจากความเหนื่อยล้าหรือแรงกดดันทางจิตใจและที่นี่คือจุดที่มันน่าสนใจมากกุนซือยอมรับปัญหานี้อย่างตรงไปตรงมาแต่ก็ชื่นชมการฟื้นตัวของทีมซึ่งอาจเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการพัฒนาในอนาคตหรือบางคนอาจโต้แย้งว่าปัญหานี้เกิดจากความอ่อนแอในระบบการฝึกซ้อมที่ยังต้องปรับปรุง มิลอสยังกล่าวต่อไปว่าตั้งแต่นัดแรกที่ผมเข้ามาคุมทีมและเจอพลังการจนถึงนัดนี้เราได้พัฒนาในด้านการทำประตูให้ดีขึ้นมากแต่ยังคงมีจุดอ่อนใหญ่คือการรักษาประตูให้ไม่เสียเช่นการรักษาคลีนชีตซึ่งสำหรับมือใหม่หมายถึงการเล่นให้จบเกมโดยไม่เสียประตูเลยช่วยให้ทีมได้คะแนนเต็มอย่างปลอดภัยในช่วงพักเบรกฟีฟ่าเดย์นี้ช่วงพักการแข่งขันระหว่างประเทศตามกำหนดของฟีฟ่าเพื่อให้นักเตะพักผ่อนและเตรียมตัวเราจะพยายามแก้ไขปัญหาการเสียประตูเหล่านี้ให้ได้และเชื่อว่าทีมจะกลับมาดีขึ้นอย่างแน่นอนและนี่คือจุด นี่ส่วนใหญ่พลาดไปการเปิดรับข้อบกพร่องของทีมเองอาจดูเป็นความจริงใจแต่ก็จุดประกายข้อถกเถียงบางคนอาจมองว่ากุนซือนี้กำลังสร้างภาพลวงตาเพื่อรักษาความมั่นใจหรือจริงๆแล้วกำลังวางแผนการปรับปรุงอย่างจริงจังคุณคิดอย่างไรกับการที่กุนซือยอมรับจุดอ่อนแบบนี้ช่วยให้ทีมพัฒนาหรือเป็นแค่คำพูดหวานๆเท่านั้น ในที่สุดกุนซือชาวเซอร์เบียปิดท้ายด้วยคำขอบคุณแฟนๆที่มาสนับสนุนทีมอย่างต่อเนื่องเขาบอกว่าขอบคุณแฟนๆที่มาร่วมเชียร์เราหวังว่าเกมนี้จะนำความสุขและความภาคภูมิใจมาสู่ทุกคนด้วยชัยชนะ 3 คะแนนนี้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างทีมและผู้สนับสนุนในฟุตบอลไทยที่มักจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ นอกจากข่าวนี้แล้วหากคุณสนใจข่าวฟุตบอลอื่นๆลองอ่านเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเอเวอร์แบกเสียท่าแพ้ชาลเก้ 0-1 ศึกลีกรองเยอรมันนัดล่าสุด https://www.ballthai.com e 0 b 9 8 b 0 b 8 a 0 b 8 a 5 e 0 b 9 8 b 0 b 8 a 7 e 0 b 8 e 0 b 8 a 3 e 0 b 9 e 8 c e 0 b 8 a a e 0 b 9 e 81 e 0 b 8 9 a e 0 b 8 a 3 e 0 b 9 8 c e 0 b 8 81 e 0 b 9 80 e 0 b 8 a a e 0 b 8 b 5 e 0 b 8 a 2 e 0 b 8 a 97 e 0 b 9 88 e 0 b 8 b 2 e 0 b 9 e 81 e 0 b 8 9 e e 0 b 9 89 e 0 b 8 8 a e 0 b 8 b 2 e 0 b 8 a 5 e 0 b 9 e 80 e 0 b 8 81 e 0 b 9 89 ถึง 0 ถึง 1 e 0 b 8 a 8 e 0 b 8 b 6 e 0 b 8 e 81 e 0 b 8 a 5 e 0 b 8 b 5 e 0 b 8 e 81 e 0 B 8 A 3 E 0 B 8 A E 0 B 8 87 E 0 B 9 E 80 E 0 B 8 A 2 E 0 B 8 A E 0 B 8 A 3 E 0 B 8 A 1 E 0 B 8 B 1 E 0 B 8 A 99 E 0 B 8 A 99 E 0 B 8 B 1 E 0 B 8 A 94 E 0 B 8 A 5 E 0 B 9 88 E 0 B 8 B 2 E 0 B 8 A E 0 B 8 B 8 E 0 B 8 A 94 หรือชนาธิปสงกระสินเผยถึงแอนโทนีฮัสสันเจ้านายเก่าที่ BG https://www.ballthai.com e 0 b 8 8 a e 0 b 8 a 99 e 0 b 8 b 2 e 0 b 8 a 98 e 0 b 8 b 4 e 0 b 8 a 9 b e 0 b 8 a a e 0 b 8 a 3 e 0 b 8 87 e 0 b 8 81 e 0 b 8 a 3 e 0 b 8 b 0 e 0 b 8 a a e 0 b 8 b 4 e 0 b 8 a 99 e 0 b 8 a 98 e 0 b 9 8 c e 0 b 9 80 e 0 b 8 a 9 c e 0 B 8 A 2 E 0 B 8 A 96 E 0 B 8 B 6 E 0 B 8 E 87 E 0 B 9 E 81 E 0 B 8 A E 0 B 8 A 99 E 0 B 9 E 82 E 0 B 8 A 98 E 0 B 8 A 99 E 0 B 8 B 5 E 0 B 8 E E 0 B 8 B 1 E 0 B 8 A 94 E 0 B 8 A A E 0 B 8 B 1 E 0 B 8 A 99 E 0 B 9 E 80 E 0 B 8 E 88 E 0 B 9 E 89 E 0 B 8 B 2 E 0 B 8 A 99 E 0 B 8 B 2 E 0 B 8 A 2 E 0 B 9 E 80 E 0 B 8 E 81 E 0 B 9 E 88 E 0 B 8 B 2 E 0 B 8 A 97 E 0 B 8 B 5 E 0 B 9 88 E 0 B 8 A 9 A E 0 B 8 B 5 E 0 B 8 E 88 E 0 B 8 B 5 รวมถึงธีรพงษ์พิชิตโชติรัตน์เผยหลังเกมเชียงรายชนะโคราช 2-0 https://www.ballthai.com e 0 b 8 9 e 0 b 8 b 5 e 0 b 8 a 3 e 0 b 8 9 e 0 b 8 e 87 e 0 b 8 a 8 e 0 b 9 8 c e 0 b 8 9 e 0 b 8 b 4 e 0 b 8 8 a e 0 b 8 b 4 e 0 b 8 95 e 0 b 9 e 82 e 0 b 8 8 a e 0 b 8 95 e 0 b 8 b 4 e 0 b 8 A 3 E 0 B 8 B 1 E 0 B 8 95 E 0 B 8 99 E 0 B 9 8 C E 0 B 9 80 E 0 B 8 9 C E 0 B 8 A 2 E 0 B 8 A B E 0 B 8 A 5 E 0 B 8 B 1 E 0 B 8 87 E 0 B 9 E 80 E 0 B 8 E 81 E 0 B 8 A 1 E 0 B 9 E 80 E 0 B 8 8 A E 0 B 8 B 5 E 0 B 8 A 2 E 0 B 8 87 E 0 B 8 A 3 E 0 B 8 B 2 E 0 B 8 A 2 E 0 B 8 8 A E 0 B 8 99 E 0 B 8 B 0 E 0 B 9 82 E 0 B 8 84 E 0 B 8 A 3 E 0 B 8 B 2 E 0 B 8 8 A 2 ถึง 0 เพื่อติดตามเรื่องราวล่าสุดในวงการลูกกลมไทยและต่างประเทศ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของอุทัยธานี เอฟซี จะเดินทางไปเยือนลำพูนวอริเออร์ในศึก BYDC Lions League 1 2025 26 นัดที่ 12 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เวลา 19.00 น.ณ สนามลำพูนวอริเออร์สเตเดียมการแข่งขันครั้งนี้สัญญาว่าจะเป็นอีกหนึ่งทดสอบใหญ่สำหรับทีมหลังจากชัยชนะล่าสุด Control ภาพอุทัยธานี เอฟซี ผู้เข้าชม 1379 แท็กที่เกี่ยวข้อง BYDC Lions League 1 https://www.ballthai.com e 0 b 8 9 a e 0 b 8 b 5 e 0 b 8 a 7 e 0 b 8 b 2 e 0 b 8 a 2 e 0 b 8 94 e 0 b 8 b 5 e 0 b 8 e 8 b e 0 b 8 b 5 e 0 b 9 84 e 0 b 8 a 5 e 0 b 8 a e 0 b 8 a e 0 b 8 99 e 0 b 8 e 8 b e 0 b 8 b 4 e 0 b 8 e 81 e 0 b 8 a e 0 b 9 8 c มิลอส ย็อคซิช https://www.ballthai.com i e 0 b 8 a 1 e 0 b 8 b 4 e 0 b 8 a 5 e 0 b 8 a e 0 b 8 a a e 0 b 8 a 2 e 0 b 9 87 e 0 b 8 e 0 b 8 84 e 0 b 8 e 8 b e 0 b 8 b 4 e 0 b 8 e 8 a อุทัยธานี เอฟซี https://www.ballthai.com i e 0 b 8 a e 0 b 8 b 8 e 0 b 8 97 e 0 b 8 b 1 e 0 b 8 a 2 e 0 b 8 98 e 0 b 8 b 2 e 0 b 8 99 e 0 b 8 b 5 e 0 b 9 80 e 0 b 8 a e 0 b 8 9 f e 0 b 8 e 8 b e 0 b 8 b 5 ไทยลีล่าสุด และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้น คุณเห็นด้วยหรือไม่กับวิสัยทัศน์ของกุนซือมิลอสในการแก้ไขปัญหา การชนะ2นัดติดกันเพียงพอที่จะทำให้ทีมปลอดภัยจากการตกชั้นหรือไม่ หรือบางทีการเปิดรับข้อบกพร่องอาจเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดกว่าการปิดบังปัญหา แสดงความเห็นของคุณในส่วนคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อให้เราสนทนากันอย่างมีชีวิตชีวา